ขอน้อมไหวคุณพรศะศรีรัตนไตขอน้อมนมัสการพระเทรานุเทระสบายดีขน้อยซื้อวา่านางบุญเนตรจุมาณิวงขน้อยดีใจที่ได้ทํานาที่เป็นประธานอุปถรัรมภ์วัดลาวบุดาขันติในสมัยสุดที่สองขน้อยในนามประธานขอเซิญสวนญาติพี่น้นงนนองเศร้าพูดภายในรัฐจอร์เจียและต่างรัฐใกล้ หรือไก่เซิรนม้าหวมสร้างสาพัฒนา,ฒนาวัดว่าหามโดยเฉพาะปัจจุบันนี้วัดแล้วบูดาคำขันติในบุรณะสิมถ้าว่าท่านใดผู้มิใจศรัทธามีความประสงค์อ,อ,อยากจะหวมงบุรณะสิมขอเซิรนม้าหวมน้ำกันได้ถ้าว่าผู้ใดอยากส่งเงินเข้ามา ให้ซื้อวัดรกันนีวัดราวบุดาคัเตียไปแลนาโจอร์เชีย4052 s o Church Road s n e l v i l l 30039หรือว่าติดตอ่อมาได้ทางโทรศัพท์วัดร7709799375ติดตอ่อกับยามหาดำหรือว่าประธานวัดราวบุดาคาันตินั่งบุญเนตจุมมนิวงศ40์4045578280ขอให้ทุกทุก่านจงมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพเข้มแข็งไอ้ห้างไง้ีมี้ขึ้นใอ้เกินไอ้ได้สมมากสมปาชนาโชคดีปีใหม่สาธุ สบาย,บายดีขน้อยชื่อดาวนนางน้อย,อ,อ,ยอินยน้ยยน้อยดีใจที่ได้มีหน้าที่ท่วมเป็นหองประธานสมัยที่สองมีส่วนในสร้างสาวพัฒนาวัดลาวพุทธคันติมีส่วนในหลายๆอย่างที่เพิ่นสร้างขึ้นมาว่างานบุญหรืองานอีกอย่างน้อยขอส่วนส่วนออบสนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนฝูงทุกๆคน อยู่ในรัฐหรือว่านอกรัฐผู้มีใจศรัทธานในบุญเข้ามาห่วมในการบุรณะสิมในครั้งนี้และขอขอบใจทุกๆท่านที่มีส่วนเข้ามาห่วมในการบุรณะสิ่มของวัดลาพุทธคันธีมีความโชคดีมีอายุวันนะสุขาภารละสุขภาแพแข็งแรงโชคมาล่ำรวยปีไม่ใกล้จะเข้าเมืองแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีปีไม่ส,สักษ์สุขภาพ กินเค็มแก็เพอขอบใจ